เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ทำม็อดไดอารี่ ก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมมานั่งทำ mod Minecraft นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำเอ่อฟีเจอร์ที่เรียกว่าเวลาเราไปคลิกขาคลิกคลิกขา คลิกขวาที่ป้ายเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้า Edit Sign ให้เรามาครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับผม เอ่อ ก็น่าจะได้เห็นผมเขียนโค้ดไปข้างต้นแล้วเนาะ นี่ก็คือเป็นการทดลองแรกของผมก็คือ เนี่ย กดคลิกขวาไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ย ผมเลยขยายหน้าจอปุ๊บ เกม crash ตอนแรกงงเลยว่ามันเป็นเป็นเพราะอะไร พอมาดู error ก็อ๋อ เจอปัญหานิดหน่อยก็คือ sign block มันแบบ มันมันตรวจตรวจโดยไม่เจออะถ้าพูดภาษาคน ผมก็เลยต้องแก้นิดหน่อยครับผม ก็คือที่มัน error เนี่ย เพราะว่าผมไปแก้ที่บล็อกผิด จริงๆมันต้องไปแก้ที่เอ่อบล็อกป้าย แต่ผมไปแก้ที่บล็อกไหนไม่รู้ มันก็เลย error อืม เกม crash เลยเห็นไหมล่ะ แล้วก็เพื่อความสะดวกในการเอ่อทำ mod เพิ่มขึ้น ผมก็เลยย้ายไปทำในโปรแกรมเอ่อ Eclipse นะครับ แล้วผมก็ทำเสร็จ บูม ใช้ดันได้ ใช้ได้แบบงงๆด้วยนะ แต่ผมก็เล็งเห็นปัญหาเว้ยก็คือถ้าผมคลิกขวาแบบนี้เลยเนี่ย มันทำให้เวลาเราวางบล็อกอะไรติดต่อกันเนี่ย มันยาก ผมก็เลยทำให้แบบมันต้องกดชิประหว่างคลิกขวา เออมันก็แก้นิดหน่อยนั่นแหละ อืม แล้วก็เดี๋ยวไปดูเลยครับผมว่าผลลัพธ์ของผมทั้งหมดมันจะเป็นยังไง และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่ผมทำมา บอกเลยว่าโคตรภูมิใจกับตัวเองที่ทำได้อะโปรเจกต์นี้ผมก็คิดมานานแล้วนะว่าจะทำอ่ะ นี่กดชิปแล้วคลิกขวา นี่ก็ขึ้นได้เลย โคตรเท่ ก็หมดไปแล้วกับทำม็อดไดอารี่นะ ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยกัน ผมจะได้รู้ว่าคุณชอบคลิป อี พี หน้ามีแน่นอน แต่จะลงตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าผมขี้เกียจ อืมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ